พาหลานสาวมาปรับเส้นลายมือกับอาจารย์อ้อ ก่อนที่จะไปสอบบรรจุเป็นข้าราชการครูนะคะ ตอนนี้ผลปรากฏว่าสอบได้แล้ว ลำดับที่ หลานสอบครูกทมติดแล้วค่ะ นะคะ แล้วก็ คนที่2730สิ นานาถ รอสัมภาษณ์ค่ะ ขอให้ได้บรรจุเร็วๆ คือคนที่สอบบรรจุนะคะ ก็จะ มีลำดับขั้นตอนเดี๋ยวอาจารย์ขอซูมนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะลำดับที่30สินานาถอิ่มปีชานะคะ ประทับตาของ รายชื่อผู้สอบสัมภาษณ์กข.การสอบแข่งขันเพื่อบรรจุเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา กรุงเทพมหานครตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 1/2562 แนบท้ายประกาศวันที่ 18 กันยายนนะคะ ก็วันสองวันที่ผ่านมา กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป นี่เป็นตราของกระทรวงนะคะ สำนักงานกพ.โอเคนะคะ ก็เป็นข้อมูลที่เปิดเผยได้เพราะว่าเป็นประกาศของทางรัฐบาลนะคะ ลำดับที่ 22730 โอเค เดี๋ยวอาจารย์ดูอีกทีหนึ่ง2730 นะคะ 62077209 นางสาวชินานาถอิ่มปีชา อาจารย์ก็ดีใจด้วยนะคะ ทุกคนค่ะเส้นลายมือ ลำดับแรกอาจจะยุ่งเหยิงนะคะ แล้วก็ อาจจะไม่ชัดเจนในหลายๆเส้นที่เป็นเส้นแวดล้อมนะคะ อาจารย์ก็ได้ลิขิตให้เส้นวาสนาเป็นเส้นที่ทรงพลังมากในมือด้านขวา มือด้านขวาคือมืองานนะคะ มือคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเราที่ไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน เช่น ลูกพี่ ลูกน้อง เพื่อนร่วมงาน ข้าราชการ ผู้ใหญ่ที่เมตตาเอ็นดูเรา หัวหน้างาน ผู้บริหาร ประมาณนี้นะคะ ก็เหลืออย่างเดียวคือสอบสัมภาษณ์ ถ้าคนติด ภาคกภาคขอสอบสัมภาษณ์ ได้อยู่แล้วค่ะ เพียงแค่ขึ้นลำดับที่จะเรียกบรรจุเท่านั้น นะคะ น้องคนนี้เขาก็ทำงานอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้รับบรรจุแค่นั้นเอง ตอนนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ ได้รับการบรรจุเป็น ข้าราชการแล้ว 80% ก็รอเพียงขั้นตอนการสัมภาษณ์ขึ้นทะเบียนไว้เท่านั้นนะคะ ดีใจกับทุกคนค่ะ พลังมือนี้เป็นเส้นพลังที่ดึงดูดสิ่งที่ดีๆได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น เจ้าของมือจะต้องคิดดี ทำดี พูดดีด้วยนะคะ โดยเฉพาะการกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณสูงสุดในชีวิต คือคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยายที่เลี้ยงดูเรามา โอเคนะคะ อาจารย์ก็ยินดีด้วยกับทุกๆคน ฟ้าเปิดนะคะ ท่านกายทิพย์เหนี่ยวนำมา อาจารย์ก็คงได้ดูแลและเกื้อกูล ถ้าใครสนใจนะคะ อยากปรับเส้นลายมือหรือเรียน ก็ทักแอดมินมาได้นะคะ จะได้จัดคิวให้ สาธารณสุขพลังงานบวกค่ะ อาจารย์ของเจ้าสัวนะคะ อยากเป็นเจ้าสัวก็รีบทักแอดมินมาได้เลย เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้า บ๊ายบาย ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ
กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยนะคะ จะได้เป็นสะพานบุญร่วมกัน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ